โอเควันนี้ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันในเกม Identity V และอยู่ในเซิร์ฟ Test Beta ครับ มีการปรับความสามารถของตัว Hermit หรือปุโรหิตเล็กน้อยนะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องครับ เรื่องแรกจะเป็นการลดความเร็วของ Backswing เมื่อลงสู่พื้น ส่วนเรื่องที่ 2 เมื่อเราทำให้ทางด้านของตัว Survivor stun หลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะทำให้ Survivor เนี่ยหาย stun ได้เร็วขึ้น พูดอย่างนี้หลาย ๆ คนอาจจะงงแล้วก็สงสัยว่า Backswing คืออะไร stun แบบต่อเนื่องคืออะไรครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูกันในเกมแล้วกันจะได้ไม่ต้องงงสงสัยนั่นเอง สำหรับเรื่องแรกครับเขาบอกว่าจะลดความเร็วของ Backswing ลง 0.31 วินาทีฮะเมื่อลงสู่พื้น หลายคนงงครับว่า Backswing คืออะไรก็คือเมื่อเราโยนทางด้านของดวงตาขึ้นไปจะมีทางด้านของไอคอนที่ผมวงกลมเอาไว้ให้ นี่คือปุ่ม Backswing ฮะเมื่อเรากดไปแล้วครับจะทำให้ตัวปุโรหิตลงมาสู่ที่พื้น เมื่อลงมาสู่ที่พื้นเรียบร้อยแล้วครับจะทำให้ทางด้านของปุโรหิตหรือว่า Hermit เนี่ยเคลื่อนที่ได้เลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาในแอนิเมชันการตกลงมาจากที่สูงอะไรประมาณนั้นนั่นเองฮะก็ลดไปไม่ได้เยอะมากนะ 0.31 วินาที แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ดีมากๆเลยนั่นเอง เรื่องที่ 2 ครับนั่นคือการทำให้ Survivor ติดอาการ stun ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า Hermit ทำให้ผู้รอดชีวิตติดสถานะ stun ด้วยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้ว ภายในระยะเวลา 3.5 วินาที ถ้าเกิดทำให้ทางด้านของ Survivor stun ครั้งที่ 2 มันจะลดอาการ stun ลง 1 วินาที และถ้าเกิดสมมติว่าทำให้ Survivor stun ครั้งที่ 3 จะลดอาการ stun ลงไปอีก 0.5 วินาทีพูดง่ายๆคืออาการ stun ของ Survivor จะหายเร็วขึ้นทำให้ Survivor เนี่ยสามารถฉีกหนีทางด้านของตัว Hermit ได้ง่ายมากกว่าเดิมนั่นเอง ผมขอตัดภาพมาตรงนี้อีกหนึ่งครั้งครับผมเพื่อนๆสังเกตระยะเวลาในการ stun ครั้งแรกครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าจะค่อนข้างนานมากๆ พอ stun ครั้งที่ 2 ก็จะลดลง และครั้งที่3เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า stun แป๊บเดียวแล้วก็วิ่งได้เลยนั่นเองฮะสำหรับทางด้านของ Survivor คราวนี้ผมก็เลยมาลองนั่งคิดดูว่าเอ๊ะแล้วมันมีความจำเป็นแค่ไหน ที่เราจำเป็นที่ต้อง stun 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งอย่างต่อเนื่อง เรา stun ครั้งแรกไปก่อน แล้วเราก็ทิ้งระยะห่าง แล้วก็ตามมาแล้วเราก็ stun อีกหนึ่งรอบทำให้การ stun ครั้งแรกที่มันเกิน 3.5 วินาทีไปแล้วเนี่ยก็ยังคง stun นานเหมือนเดิม ลองดูฮะอันนี้ก็คือผมจะ stun ครั้งที่3แล้วนะ มันก็ยังคง stun นานอยู่เหมือนเดิมนั่นเองฮะเหมือนครั้งแรกเลยฮะถ้าเกิดจะพูดตามข้อมูลที่เราได้รับจากทางด้านของ test beta มาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการ nerf ตัว Hermit ไปนั่นเองฮะการ stun ครั้งที่ 2 และ 3 อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ทางด้านของ Survivor เนี่ยมีอาการมึนงงหรือ stun น้อยลงนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็อยู่ที่เพื่อนๆทุกๆคนแหละครับจะไปปรับใช้ยังไงนั่นเองครับผมบอกเลยว่าส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสร้างปัญหาอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ยังคงเป็นตัวละครที่น่าเล่นอยู่เหมือนเดิมนั่นเองฮะส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย วันนี้มาเร็วไปเร็วนิดนึงฮะมีข่าวอัปเดตอยู่เพียงเท่านี้เองก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ